การทำนาก็มีขั้นตอนแบบลือ
เริ่มแรกก็เต้นหน้า เต้นหน้าแล้วปืนนำเข้าหน้าปืนนำเข้าหน้าปืนตำเถือกตำเถือกอะไรก็ว่านข้าวพอว่านข้าวได้เลยก็จะงานต้นกล้าหาต้นกล้าแล้วดำหน้า
พอดำนาแล้ว
ดำหน้าเลยรอข้าวออก
รวงว่านั่นแหละเจอกูไกลๆรวงข้าวไกลๆรวงข้าว
เจอปีเลี้ยง
เจอปี ไม่ใช่ คือไม่ใจปีเลี้ยงมึงเคยทำนา
เคยทำครับ
เวลาข้าวทุกตำเรือ
ตอดปลัก
ตอดปลัก หุ้งแล้วจากแม่เนี่ยนะ คือข้าวทุกในนา ตำเรือข้าวทุกในนานั่น
ในหน้า ห่อแก็บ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 
เก็บข้าวจะไม่คนไม่มีรถตัดข้าวฮะ นึกแลดี นะฮะ ครับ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 ผมครับครับ เก็บข้าวในหน้าในการเก็บข้าวนี่ก็เก็บกับไร สมัยก่อน
เก็บกับแกเก็บกับแก
ฮะเก็บกับแกต้องทำไมแกตำรือ
ไม่แกเก็บแต่กู
เก็บ ใช่
หน้าแกหน้ากูยัดได้แกมา
ปนีตะเบา
ปรีแล้ว
คือไงนี่เจอคูมึงนึกไงดีแต่ ข้าวมันมึงเคยเห็นไหมรวงข้าว
เคยเห็นครับ
รวงข้าวมันเสียเลย
สีเหลือง
อย่างเรื่องเยอะเลย ยัดแม่ไม่บางบ่ล่วง อิมเป็กมึงตองรีน่าจุฬาตาดีแต่งตายห้อง มันแก่ลิ้นมึงนี่เจอคูน เฮ้
เปรีย
คือวันนี้แต่เจอคูนนะข้าวมันรวงที่เลย
สีเหลือง
มันเรื่องเลยน้องเบาแต่ว่าพอแคบแล้วแคบแล้วมันคือแคบแล้วหนวดแล้วที่ร้อย
ของคำที่หลงที่หน่วยอะไรหลวง ที่ปรือหลงจัก
ไม่แล้วแกเจอคูนได้โรไม่แล้ว มึงไงเจ้าภาพโตกระดาษตะเล่นในหลุมในโรเจอคูอ่ะไม่ตองแล้วเต่านี่ก็เขาอีหลอดอยู่นี่ คือเจอไอ้น้องเบา
เปรีย
เจอกูเจอไอ้ตีชุด ฮ่าปนี้นะ
เปรีย
สมมุติว่ามีวัดวัดหนึ่งจะนานก็มีงานก็ตำโบสตำโบสก็คว้างไอ้ร้อย
ลูกนิมิตลูกนิมิต
ไอ้ย่านั่นแหละคว้างโลนิมิตก็ปิดได้ปิดได้
ปิดตู้กุด
ปิดใจ
ไม่พี่เดี๋ยวเพื่อนของพี่เลยมา ไม่เจอไรวะ ฉันบอกให้จัดนะ คือบอกให้จัด เราปอได้รู้มันจะหวานไอ้ตำโต๊ะ ตำไตตุกตองพยายามการทำงานนั่นบอกให้จัด มันต้องรู้เลย
คือแบบนี้น้องเบา เจอกูนี่เจอไงตีชุดเลย
ฮะ
เจอกูแต่ก็นิยมไว้ตำแว่น เจอกูแบบนั้นเจอกูเป็นติวะคนยิงออกมาใส่นิ้วมันแต่ก็ใส่นิ้วคนยิงใส่นิ้วไว้เลยอ่ะ
ก็อย่าดุม
ใช่ใช่
ไม่จำเรื่องซูนไปเลย
คือเจอกูแต่ก็ตำแว่นนั่นเจอตำแว่นก็ได้ตำแว่นอ่ะ
ห่อเป็ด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 
ฮ่าไอ้นี่แก่แก่เป็ดแก่แก่เป็ดแก่แก่เป็ด
แก่แก่เป็ดปลาจวบ
ปลาจวบ
ที่จึงจุ่มปอนแล้วมัน
หมูทอด80 80 408 ตึงเหล้าไอ้ตึงกระต้มยำรอยเยรอยเยเต่ากับ600ผิด แต่เต่ากับกี่บาทเต่ากับ200เดี๋ยวที่รอยนู่นไอ้นู่นขาเล่ากูเล่งเต่ากับนี่อ้าว ปัญหาเปลี่ยนไรอย่างนั้น ตายเลย ตายอะไรนะ ตายว่าขนมอะไรเอ้ยจัดอยู่ในประเภทที่ขนมพิการขนมอะไรพิการ นมอะไรดม พิการดมกาไก่พิษนุ่มมาพิษ นุ่มดีจำพิษ พิษเดียวนะไม่ตายทีวันตายก็พิษที ไอ้นุ่มไรพิการนุ่มขมแง่ขมอ๋อจริง ตายเลยก็รุนตายตายว่าขนมอะไรเอ้ยที่มีลักษณะคล้ายกับรถไฟ ฮะนุ่มอะไรเอ้ยที่คล้ายกับรถไฟที่สุดคล้ายกับรถไฟที่สุดนุ่มอะไรนุ่มจีนยาวๆพิษรถจองพิษตองมวนพิษ นุ่มอะไรคล้ายๆรถไฟที่สุดยอมนุ่มครก แต่กูจัดให้นุ่มครกนุ่มครกมันคล้ายกับรถไฟตรงไหนคล้ายกันแต่มันมีรางกัน ไฟครับ แหกวันทักน้ำไม่ตายโอ้ โยเมืองยักษ์ตะโบและไต จริง มาโยเป็นทาสเพื่อนมาไว้
ต้องตุกอักดวงจิต ว่าถ้าแม่นั้นรักลูกแม่ต้องตุกอักจิตเพราะความจนมันทำผิด เราจะคิดกันจะนะ ลุงจะเจ้ากราบเท้าลามันดาไตลูกจะไปเมืองกรุง แม่มุงหางานงออยู่บ้านนอกมันกัดจน หรือความจนมันกำไกล อยู่บ้านนอกมันขัดสนหรือว่าความจนมากำไกลตัวลูกใจจะก็ปลาก หรือมาจากแก่ เปรียบเหมือนนกที่พ่อพิลูกจะบินจากพนาก้าวสู่ป่าคอนกรีต แม่ก็จะคุดรีสักเท่าไร เราไปโดยสัจจะหรือว่าจะสัจจริงเราไม่ทิ้งความดี คงจะมีปลือไร ลูกจะเดินทางเข้าป่ากรุง